คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมนั้นจะได้นำไปพิจารณาดูนะครับ วิ่งบนตัวเดียวสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับที่ลุงเนียงได้นำมา ให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ก็วิธีการคำนวณนั้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับแล้วก็ เลขท้ายสองตัวล่างก็ตั้งลงไปแล้วก็ สามตัวหมุนครั้งที่สามก็ตั้งลงไปนะครับอย่าลืมนะครับ วิธีคำนวณก็คือ เอาหลักแสน หนึ่งครั้งมาบวกกับหลักสิบสามครั้งนะครับแล้วก็มาบวกกับ หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักสิบหมุนครั้งที่สาม สามครั้งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั่นแหละคือเลขวิ่งตัวเดียว เม็ดเดียว ข้างบนนะครับก็ พิจารณาดูนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สถิติ คลิปนี้ที่ลุงเนียงได้นำมาทำย้อนหลังให้ดูก็ หกงวดนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับก็ กำลังเดินดีนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณกันเลยนะครับ เราเริ่มคำนวณ บวกตัว ที่บวกหลายครั้งก่อนนะครับ เช่น เก้า สามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็ได้เจ็ดก็เขียนเจ็ดลงไปนะครับ สอง สามครั้งก็คือหกก็เขียนหกลงไปนะครับทีนี้เราก็นำมาบวกกัน นะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวก เจ็ด ก็เป็นสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสามสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ ต่อมาสามตัวบนออกอะไรครับออกสี่แปดหนึ่งนะครับสี่แปดหนึ่ง ก็หนึ่งก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ แปด สามครั้งแปด สาม ยี่สิบสี่ก็เขียนสี่ลงไปนะครับ ห้า สามครั้งห้า สาม สิบห้าก็เอาเฉพาะตัวท้ายก็คือห้านะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ก็เป็นสิบสองเหมือนเดิม สิบสองบวกห้าก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด ต่อมาสามตัวบนก็ออก ห้า เก้า แปดนะครับ แปดก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับก็ มาตามนัดอยู่นะครับยังไม่หลุดนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า สามครั้งก็คือยี่สิบเจ็ดนะครับก็เขียนเจ็ดลงไป ห้า สามครั้งก็สิบห้าก็เขียนห้าลงไปนะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าก็เป็นสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งก็เป็นสามสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งก็มาทั้งสองหลักเลยนะครับก็คือหลักร้อยและก็หลักสิบนะครับ ก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้นะครับก็มาตามนัด งวดต่อมานะครับ หนึ่ง สามครั้งก็คือสาม สาม สามครั้งก็คือเก้านะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้านะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออก หกเก้าศูนย์นะครับหกเก้าศูนย์ ศูนย์ นะครับเก้าก็มาที่หลักสิบนะครับ ก็มาที่หลักสิบ ก็ยังเดินดีนะครับ มาตามนัดเช่นเคยนะครับยังไม่หลุดนะครับ งวดต่อมานะครับ สอง นะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็เขียนเจ็ดลงไปสาม สาม เก้าก็เขียนเก้าลงไปนะครับ สองบวกเจ็ดก็เป็น เก้า เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้าอีกนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออก ห้า เก้า สามนะครับห้า เก้า สาม เก้าก็มาที่หลักสิบนะครับ ก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ต่อมา งวดมาดูงวดนี้งวดประจำวันที่ สิบหกเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดจะได้เลขอะไรเรามาคำนวณดูกันเลยนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็เขียนเจ็ดลงไปสอง สามเป็นหกก็เขียนหกลงไปนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็น สิบสอง สิบสองบวกสองก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่ง ก็คือหนึ่งนะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับ เลขวิ่งตัวเดียวบนงวดนี้นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ เดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ ตรงใจท่านผู้ชมท่านใดบ้างนะครับ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ